เคยไป รักษาตอนฝึกใหม่ๆนะฮะ ตอนนั้นพวก ศึกษาในศาสตร์หลวงพ่อใหม่ๆเลยฮะ ประมาณปีหรือ2 ปีนั้นนะมันก็ไม่ใหม่หรอก ไอ้ดาราที่มัน นอนไอ้อะไรนะชื่ออะไรนะ ที่โรงพยาบาลภูมิพลเนี่ย ไอ้ดาราที่รถคว่ำอ่ะ แล้วมันเป็นนอนอยู่ติดเตียงอ่ะ มันชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วเพราะลืมไปแล้วเพราะมัน ใช่อโนเชา เราจะทดลองนะฮะ เราไปกันหลายคนนะ ไปกัน 3 4 5 คนนะเราไปใช้ศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย ไม่ได้ผลนะ ไม่ได้ผลเลยเพราะวิญญาณเขา โดนกักไว้ฮะ กักไว้ตรงที่เขาลดความอ่ะมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขา เขาไม่ปล่อย วิญญาณไม่ปล่อย ร่างเขามันมีสายใยอยู่ไง สายใยกับจิตเหมือนเราฝันน่ะ เขาไม่ปล่อยนะฮะ แผ่ยังไงก็ไม่ปล่อยหลวงพ่อท่านเทศยังไงไม่ปล่อย เพราะเขาไปทำอันตรายเคยฆ่ากันนะ เขาก็ต้องจัดไปตรงนั้นจนธาตุอันเนี้ย แก่จนตายอยู่นะ สายใยตรงนี้ก็จะพุ่งไปที่นู่น จิตเขาจะครึ่งกลับไปเลยประมาณนั้นนะ เราไปเราช่วยไม่ได้นะ เขามากเขาเป็นคนมาก มันเป็นหมู่บ้านนะประมาณนั้นนะ มันไม่ใช่ธรรมดานะฮะเพราะฉะนั้นในโลกวิญญาณเนี่ยมีทั่วไปนะ โดยเฉพาะพวกสัมภเวสีที่เราเคยฆ่าเขาไว้เนี่ย ถ้าเราไปเนี่ย เขาทำอันตรายเราได้เพราะเป็นกรรม เราเคยทำเขาไว้เพราะฉะนั้นท่านบอก ให้ห้อยพระไว้ ห้อยพระไว้หรือให้สวดมนต์ไว้ ตอนนี้เสียชีวิตยังไม่รู้อโนชาว จำไม่ได้แล้วเสียแล้วใช่ไหม นั่นแสดงว่าไปแล้วไปอยู่กับพวกเขาแล้ว
อืม
โดนกระทืบแล้วป่านนี้ ต้องไปใช้อีกนั่นน่ะ
อืม แล้วในขณะที่เรานึกถึงเขาอยู่ตอนเนี้ยค่ะแล้วเราแผ่กำหนดแผ่ไป
ถึงเวลาเขาก็ไป
อืม
หมดกรรมวิญญาณพวกนั้นหมดกรรมเขาก็ไป
ค่ะ ค่ะ
ตามวาระ แต่ในอนาคตเขาจะผูกกันอีกหรือเปล่าเรื่องของเขาแล้ว
อืม ค่ะ สวดมนต์แล้วเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนค่ะหลวงตา ควรสวดเป็นภาษาแปลกๆนั้นต่อหรือว่า หยุดสวดแล้วนั่งสมาธิดีคะ
แล้วแต่ฮะ สวดไปเรื่อยๆก็ได้ เพราะมันวิญญาณมาแฝงมันก็สวด
วิญญาณที่มาแฝงที่มาสวดกับเราก็คือญาติเรา
ใช่
ค่ะ เพราะฉะนั้นสวดไปเถอะ
ใช่
คำถามจากใน Facebook นะคะ ทำไมนึกถึงหลวงปู่หลวงตาภาพจะเปลี่ยนเป็นพญาครุฑคะ
ก็เคยเกิดเป็นครุฑเกิดเป็นนาคเกิดไม่รู้เกิดยังไงแล้วล่ะ ครุฑคือพระกาฬนะฮะ
ค่ะ
ระวังนะยุคนี้ยุคครุฑนะ ครุฑท่านมีฤทธิ์นะ มันจะมีภัยธรรมชาติ มนุษย์จะฆ่ากัน เนี่ยยุคนี้
แล้วเราจะใช้กำลังของพญาครุฑมาใช้งานได้ยังไงคะหลวงตา
ขอท่านสิ ถ้าท่านให้ก็ได้ไม่อยู่ที่ท่าน ครุฑเป็นโพธิสัตว์นะ
ค่ะ จะขายที่
ถูก อยากได้เงินก็ขอครุฑนะ เพราะครุฑในเงินมีเยอะมีทุกใบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านดูแลอยู่แล้ว <laughs> อยากรวยก็ขอที่ครุฑนะ
ค่ะ จะขายที่ก็ขอพี่ครุฑ
ใช่
แล้วเราต้องอธิษฐานยังไงคะ
เอาท่านขอท่านเลยจะสวดมนต์ให้ตลอดชีวิตไง ท่านไม่ต้องการอะไรต้องการมนต์
ค่ะ
ต้องการความสว่างให้เราสว่างไง เราสว่างท่านก็สว่างไง แล้วเราสว่างตลอดชีวิตคิดดูดิ
ค่ะ
<laughs> แล้วมีประโยชน์ขนาดไหน ถ้าไม่ได้หวังอะไรนะไม่เอาคืนด้วย
ใช่ ดีค่ะ แล้ว ถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราจะอธิษฐานอะไรให้ พญาครุฑล่ะคะ
เอามาเอาบุญกับ ตลอดชีวิตเลย
ค่ะ
มาเอาบุญเนี่ยตลอดชีวิต ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคต
ทำไม พญาครุฑถึงเปลี่ยนสี
เอา ท่านเป็นโพธิสัตว์ท่านจะเอาสีไหนก็ได้ แม่ชีอยากเปลี่ยนสีไหนก็ได้เนี่ย เปลี่ยนสีนี้ก็ได้เปลี่ยนสีไหนก็ได้
บางทีเห็นเป็นสีเงินอีกวันหนึ่งเป็น่สีทอง
โธ คนทั่วไปเนี่ยเขาเปลี่ยนชุดวันละ7 ชุดยังมีเลย โอ้ <laughs> ไม่ต้องไปถามเราอย่างนั้น เทวดาเขาเหมือนกัน พรหมก็เหมือนกัน <laughs> บุญเขามีเท่าไหร่เขาก็เปลี่ยนได้เท่านั้นนะ
ค่ะ คำถามใน Facebook นะคะ ชาตินี้เกิดมาโชคดีได้สวดจักรพรรดิชาติหน้าจะจำได้ไหมคะหลวงตา
จำได้อยู่ จำได้ใช่ไหมพี่จำไม่ได้ เพราะพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย เหลือองค์สุดท้ายเนี่ย ก็จะจบศาสนาองค์สุดท้ายนี่ก็ตกเข้าไปตั้ง 4-5,000 ปีแล้วฮะไม่ใช่ 2,000 ปีนะไม่ใช่ 2,000 ปีนะ 2,000 ปีแล้วจะจบไม่ใช่ 2,000 ปีนะ จบศาสนาท่านแต่คนก็ยังปฏิบัติธรรมอยู่นะ
ค่ะ
ยังทำอยู่นะ
พระคาถามหาจักรพรรดิจะอยู่ก็ต่อเมื่อมีคนสวดต่อไปเรื่อย
ใช่
ๆค่ะ ก็เหมือนเป็นสมบัติตกทอดไปถึงลูกถึงหลาน
ใช่
ค่ะ
มันอยู่ในโลกเนี่ย ที่ท่านเอามาในใช้ในยุคปัจจุบันเนี่ย
อืม
พอยุคปัจจุบันมันเป็นยุคที่ อยู่ลำบากเข้าใจไหม
ค่ะ
มันไม่ค่อยปลอดภัย
ค่ะ
เรื่องกินเรื่องเดินทางไม่ปลอดภัย
ค่ะ
มันมีเหตุอุบัติเหตุมันมี อาหารพวกนี้ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยนะ
อืม
มันจะได้ปลอดภัยไง
ค่ะ เพราะว่าถ้าเขาเห็นผลเขาก็จะสวดต่อ
ใช่
ค่ะ
สวดแล้วเห็นผลก็สวดนะสวดแล้วไม่เห็นผลมันก็ไม่ต้องสวดไง
ค่ะ
<laughs> เอา จริงในเรื่องจริง
แล้ว มีไหมคะที่มันจะหมดไปเนี่ยค่ะหลวงตา
จักรพรรดิไม่มีหมดนะมันมีตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาถึงองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า มันไม่ใช่ของใครฮะ พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันถ้าไม่บวชก็เป็นจักรพรรดิไง
ค่ะ
เข้าใจไหม มันไม่ใช่ของใครไง แม่ชีสร้างบารมีไปเรื่อยๆเนี่ยแม่ชีก็เกิดเป็นจักรพรรดิอยู่ในอนาคต แล้วก็ไม่ใช่ของแม่ชีอีกละ ตายไปแล้วก็ สมบัติก็กลับมาอยู่ที่โลกเหมือนเดิม สมบัติพากันชมมาแล้ว แต่แม่ชีเข้าใจเนี่ยแม่ชีก็จะ เวียนว่ายตายเกิดข้างหน้าเนี่ย <laughs> ไม่มีปัญหาในชีวิตเลย มีทุกข์ก็เข้าใจในการบรรเทาทุกข์มีสุข ก็ไม่ติด ก็ไม่ติดไง ไม่ใช่มีสุขแล้ว ไม่ฝึกต่อเลยไม่ใช่ ฝึกกรรมฐานไม่ได้ฝึกยากอะไรสักอย่างเพียงแต่หยุดเป็นครั้งครั้ง หยุดตอนกลางคืน ก็ได้ ตอนนอนแล้วก็สวดให้หลับ มันก็หยุด จิตเราก็อยู่กับ คลื่นของ ธรรมะ คลื่นของธรรมะคือฝันไปนะ ฝันไปศึกษาธรรมะนะ
ค่ะ บางคนไม่เชื่อเรื่องกรรมค่ะหลวงตา
ไม่เชื่อได้ยังไงพิสูจน์ได้เนี่ย เมื่อวานทำอะไรอะ ลองย้อนไปเนี่ยนะคือกรรมแล้ว
อื
อย่าว่าแต่เมื่อวานนะตั้งแต่เด็กนะตั้งแต่ชาติที่แล้วนั่นนะ
ค่ะ ใช่
มันเห็นกันอยู่นะไม่เชื่อได้ยังไง
แล้วจะตัดกรรมได้ไหมคะ
ตัดไม่ได้แต่ลืมมันได้ ลืมกรรมไม่ดีได้ <laughs> เอาก็ลืมมันไง ให้มันอยู่อย่างเก่าไง ให้มันมา <laughs> ไม่เห็นยากเลย ลืมบ่อยๆมันก็ลืมลืมบ่อยๆมันก็คิดไม่ออกว่าเอ๊ะ เมื่อวะปีที่แล้ว เคยฆ่ากบฆ่าไก่ลืมหมดแหละ ที่สิ่งที่ตัวเองฆ่าไว้ลืม จริงในเรื่องจริงนะ
เราใช้การสวดมนต์เป็นการเบนกระแส
ถ้าถูกแล้ว
ค่ะ เมื่อเราเอาจิตเราไปจดจ่ออยู่กับบทสวด ไอ้สิ่งที่ไม่ดีเราก็ลืม
นอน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 ทุกครั้งให้สวดทุกครั้ง มันก็เลยมาอยู่ข้างนอกอยู่ดีอ่ะ สวดบ่อยๆจิตมันก็เบาจิตมันเบาจิตมันสบาย จิตมันไม่รำคาญ
ค่ะ
นะ ถ้ารำคาญที่ไหนกูก็หนีที่นั่นนะใช่ไหม จิตมันเป็นตัวรู้นี่ ตัวมันไหนพวกมาจะทำให้เรารำคาญเราก็สวดมนต์ สวดก่อนพิจารณาก่อน
อืม ค่ะ
<laughs> คลื่นมันก็ไม่เข้าแล้ว
คำถามจากใน Facebook นะคะ ก่อนจะสวดจะรู้สึกเหนื่อยมากค่ะแต่พอสวดแล้วจะค่อยยังชั่วขึ้นค่ะเป็นเพราะอะไรคะ
นึกจะสวดมนต์นะวิญญาณเขาก็มาเกาะแล้วโดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวร ญาติเจโกโหติกา เขาไม่ได้มาเกาะธาตุเราเนี่ย เขาเกาะที่จิต มันจะหนักหนัก เข้าใจนะ
ค่ะ
อันนะพอเราสวดไปปั๊บมันจะเบาจิตจะเบาแสดงว่าเขาไปแล้ว เขาได้แล้ว
ค่ะแล้วตอนที่เราแผ่นี้ต้องแผ่ยังไงคะหลวงตา
แผ่เจาะจง
เจาะจง แบบไหนคะ
แม่ชีถวายใครถวายเงินแม่ชีวันนี้แม่ชีก็เจาะจงไปสิ
ค่ะ
เวลาสัพเพ
บางทีแล้วเวลาที่มีคนเข้ามาหาเข้ามากราบหลวงตาอย่างเงี้ยค่ะ เราไปเจาะจงเขามากเป็นรายคนอย่างเงี้ยมันเกิดมีอาการปวดหัวเป็นเพราะอะไรคะ
เราไปรับคลื่นของเขามาเราก็ปวดหัว วันหลังนะหนาวหนาวนะแม่ชี นึกถึงขั้วโลกเหนือ แล้วแม่ชีจะไม่หนาว เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะจิตไปรับความหนาวมา จิตแม่ชีอยู่ที่ธาตุใช่ไหม ไปรับความหนาวมา
ค่ะ
เหมือนแม่ชีเคยโดนทิ้งอ่ะเวลานึกถึง ความเจ็บใจแม่ชีก็จะน้ำตาไหลใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนกันนั่นนะ
ค่ะ
จิตไปรับมาไง
ค่ะ
รับทางตาหูจมูกลิ้นกาย
ค่ะ
จากรูปรสกลิ่นเสียงนะ จิตมันควบคุมธาตุอยู่ แม่ชีนึกไปเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีอาการนะ
อืม
รูปนามมันนะ
ค่ะ
เข้าใจนะฮะ
งั้นทางที่
ถ้าเราเอามาเป็นประโยชน์ได้มันจะดีมาก
เอามาเป็นประโยชน์ ยังไงคะหลวงตา
เอา เรารู้ว่ารูปนามเป็นยังไงเรารู้ว่าคนนี้อาจจะ เรียนอาคม หรือจะสักร่างกายเขาอะใช่ไหม
ค่ะ
เรารู้นี่คือเรียนตัวรู้ละ
อืม
ทั้งนั้นเราไม่มีอาการหรอก เราไม่มีความรู้สึกหรอก
ค่ะ ถ้าอย่างเรารู้คนนี้มีอาการแบบนี้
มันเกิดจากที่เราสวดมนต์บ่อยๆนั่นแหละ
ค่ะ
เข้าใจไหม
ค่ะ
ถ้าเราไม่สวดบ่อยๆเราจะไป มีความรู้สึกเด้อ
แล้วเราเอาไปพิจารณาต่อยังไงคะดีคะหลวงตา
ไม่ต้องไปพิจารณาอะไรทั้งสิ้นนะ เราจะต้องไปเจออีกเยอะ ที่ท่านในสวดทุกวันนี้ ท่านในสวดเตรียมตัว ให้มีกำลังนั่นแหละธรรมะ ให้มีฐาน
ค่ะ
ในการเวียนว่ายตายเกิดมันจึงได้ ไม่เดือดร้อน ไม่ทุกข์ มันจะเข้าใจไม่กลัว เนี่ยตัวนี้สำคัญ พอเราเตรียมตัวที่จะต้องตายเตรียมตัวเปลี่ยน เวียนว่ายตายเกิด พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้อย่างนั้น
ค่ะ
การเวียนว่ายตายเกิดมันไม่ใช่น่ากลัว ไม่น่ากลัว น่ากลัวที่สุดคือ ทุกข์ อารมณ์ของความทุกข์ อย่าไปคบกับมัน
อืม อืม
อารมณ์ของทุกข์เนี่ยเราก็ตาย เราคิดถึงเรื่องทุกข์บ่อยๆก็ตาย เราคิดถึงเรื่องสุขบ่อยๆอายุเราก็ยืน
งั้น
ได้เวลาอย่างเนี้ย
ยังค่ะ
มันกี่โมงละ อ๋อ สามทุ่มสิบแปด
ค่ะ ค่ะ
อ๋ออีก10 นาที
ค่ะ คำถามจากญาติธรรมในนี้นะคะ ในขณะที่เราสัมผัสพลังงานจากพระได้ตอนที่เราสวดมนต์กรรมแล้วรู้สึกว่าพระดิ้นนะคะหลวงตาแสดงว่าตอนนั้นจิตเราสว่างด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
แสดงว่าจิตเราเบานะ
ค่ะ แล้ว
พระนะมันสว่างอยู่แล้ว แต่จิตเราไปไหนไม่รู้ บางคนห้อยพระก็จริง ยังด่าผัวอยู่เลย ด่าลูกอยู่เลยไม่ใช่
ค่ะ
พระมันสว่างถ้าเรากำพระนึกถึงพระเมื่อใดเนี่ยพระสว่างจิตเราก็สว่างไปกับพระ มันก็หนาทึบ วิญญาณแถวนั้นก็ น้อมมารับบุญกับเรา
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ท่านให้ทำความเคยชินกับความสุข นะ ที่เราสวดทุกวันนะ ท่านให้ทำความเคยชินกับความสุขสุขเกิดจากความเบาความสบายความสงบนั่นแหละ เวลาเรามีปัญหาทางโลกเราจะเข้าไปตรงนั้น มันจำอารมณ์นั้นได้ถ้าสวดบ่อยๆอะ เวลามีปัญหานะมันจะฟับเข้าไปเลย เราก็ไม่ได้ยินหรอกปัญหา มันจะผ่านไปได้เลย มันง่ายๆถ้าเราผ่านไปเนี่ยอาการของธาตุเราก็ปกติ นะถ้ารับมาแล้ว ฟับมันไม่ปกติเหมือนเราด่าเด็กด่ามันปั๊บเข้าหูเข้าจิตมันก็ร้องนั่นน่ะ ประมาณนั้นแหละแต่นี้เราไม่รับมัน คลื่นที่มีเราไม่รับ
ค่ะ ถามต่อนะคะ ในเมื่อเราคิดสิ่งใดแล้วได้สิ่งนั้นแสดงว่าอันนั้นก็คือจิตเราเบาด้วยเหมือนกัน
ใช่
ค่ะ คำถามต่อไปของเคสนี้นะคะขอความกรุณาหลวงตาอธิบายคำว่าชินคือฌานค่ะ
<laughs> ชินเนี่ย <laughs> เอาแค่รถ รถทุกวันเนี้ย ไปนี่ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวมากินนะพรุ่งนี้ อย่าไปเติมอะไรนะ เอา ก็ไม่อยากชินในรถไง เขาทำอะไรก็กินอย่างนั้นน่ะทำได้ไหม ถ้าได้ก็ไม่ชีจะออกจากความเคยชินในรถได้ สักระยะหนึ่งอะ คือไม่ต้องเติมละ เขายกอะไรมาก็กินไว้งั้นน่ะกินแบบจระเข้อะไม่มีลิ้นนะอย่างนั้นน่ะ แล้วไม่ชีจะไม่ติดในรถเลย ความเคยชินไม่ใช่ฝึกง่ายๆนะไม่ใช่ เหมือนคนหงุดหงิดขี้หงุดหงิดเนี่ย ไม่ใช่ <laughs> มันต้องโดนบ่อยๆนะหลายวันหลายเดือนหลายปีนะมันถึงจะชินในการหงุดหงิดนะหงุดหงิดจากลูกหงุดหงิดจากครอบครัวหงุดหงิดจากถนนหนทาง พอโดนก็หงุดหงิดอยู่นั่นน่ะ มันชินแล้วล่ะ ความเคยชินแล้วจะออกตรงนั้นน่ะเราต้องห่างจากมัน โดยทำกรรมฐาน ถ้าเราทำบ่อยๆสวดบ่อยๆแผ่เมตตาบันทึกบุญบ่อยๆเนี่ยความเคยชินในความสงบ ความเคยชินในความเบามันก็เริ่มขึ้น นั่นแหละ นั่นแหละคือชิน มันหลบ อายุยืนฮะ แก่ช้า ตายไว เราอยู่ทำไมอ่ะบังคับไม่อยู่ก็ไปแล้ว
เปลี่ยนร่างเลย
ใช่ไม่อยู่แล้ว ไม่ให้มันบีบแล้ว
ค่ะ คำถามจาก ญาติธรรมใน Facebook นะคะ แม่ไม่สบายมากค่ะต้องทำยังไงคะหลวงตา
ก็ต้องหาพระไปให้ อยู่ใกล้ๆท่านหน่อย <laughs> เนี่ยเขาแจกพระนะเอาไปวางที่ไกลๆเอารูปหลวงปู่ก็ได้ ถ้าให้เขาสวดมนต์ไม่ได้ก็ให้เขาฟังเอา ถ้าเขาสวดได้ก็ให้เขาสวด เอาพระให้เขาห้อย
ค่ะ
ไม่มีอะไร
ถ้าเป็นคนที่ บุญก็ไม่เยอะแต่บาปก็ไม่เยอะ
มันจะเป็นมีบุญหรือมีบาปก็ตามขอให้มีพระเวลาเขาไปเขาก็จะไปตามแสงสว่างของพระนั่นแหละ
จิตสุดท้าย
ใช่
ค่ะ ถ้าแม่จำหลวงปู่ได้ ในขณะที่จะออกไป ก็
แม่เขาก็ไปกับหลวงปู่ เขาไม่ไปกับใครหรอก
ค่ะ
ถ้าเขาฉลาดหน่อย เขาบอกหลวงปู่ไปเกิดเลยเนี่ยพ่อก็จะพาไปเกิดอยู่ เพราะท่านเป็นโพธิสัตว์นะ
ค่ะ
เพราะนั้นสำคัญที่สุดนะ ตอนที่ฝึกกับหลวงปู่หลวงพ่อเนี่ย ชีวิตเนี่ยสำคัญที่สุดคือการ กรรมฐานนะ คือการสวดมนต์เนี่ย สวดมนต์ภาวนาเนี่ย เพราะเราไม่รู้เราจะเปลี่ยนร่างเมื่อไหร่เราจะตายเมื่อไหร่ เพราะในยุคนี้มันความตายมันจะมาตลอดเวลานะฮะ เพราะฉะนั้น ท่านจึงให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก เพราะฉะนั้นที่ถ้ำนั้นเราถึง เน้นเรื่องนี้โดยตรงฮะ เรื่องการสวดมนต์ภาวนาโดยตรงเลยฮะ เราต้องการให้โลกมนุษย์ในอนาคต อุดมสมบูรณ์ เพราะโลกนี้มันเจริญและเสื่อม ถ้าใครไม่ฝึกไว้เลยเนี่ย ไม่ได้ ท่านถึงบอกหลวงตาไว้เมื่อก่อนนะฮะ ไปพิจารณานะ ท่านบอกมนุษย์นั่นเนี่ย มันไม่ไปไหนหรอกท่านบอก มันอยู่เนี่ยเวียนว่ายตายเกิดในสามโลกธาตุเนี่ย ถ้าเองไม่ฝึกไว้เนี่ย แล้ว พวกนั้นน่ะมันจะไปยังไง เองฝึกไว้เองจะมีประโยชน์กับพวกมัน มันติดอยู่ เหมือนกับเองเคยติดในอดีตนะท่านว่าในอดีตภพชาติอดีตก็ติดอย่างนี้แหละท่านว่า จะไปโทษใครไม่ได้หรอก โทษตัวเองที่ติดนะ เพราะนั้น <laughs> ถ้าเราฝึกไว้เราจะมีโอกาสช่วยเขาในอนาคต เวลามันตายเราก็สามารถจะแผ่ให้มันได้ ประมาณนี้ฮะคือเป็นประโยชน์อะท่านว่า มันไม่ยากอะไรหรอก ง่ายๆที่ท่านสอนมันง่าย ไม่ยากไอ้ที่ยากคือเองไม่ทำ เองไปติดวัตถุมากไม่ได้ เพราะความตายไม่แน่นอนนะว่าถ้าเองฝึกไว้เนี่ยมันจะเกิดความชำนาญ ความรู้ไปเรื่อยๆความรู้มันเกิดจากการสวดมนต์ภาวนานี่แหละ ไม่ใช่อยู่ในหนังสือ ถ้าจิตเองระดับไหนเนี่ยความรู้มันจะเกิดไปความรู้สึกมันจะเกิดไปเรื่อยๆ เองสวดมนต์มันนี้ทำไมมันไม่เบาทำไมมัน หงุดหงิดอะไรเนี่ยเองก็จะเข้าใจเพราะมันเกิดจากอะไร เกิดจากกรรมเกิดจากสิ่งแวดล้อมที่เองอยู่ มันจะรู้มันจะมีความรู้สึกรู้ มันจะแก้ไขยังไงเนี่ยรู้ ไม่ต้องไปถามใครท่านบอก ถามตัวเองนั่นแหละนี่คือประโยชน์ ประโยชน์มากท่านว่าประโยชน์กับตัวเองยังไม่พอ ในอาการข้างหน้านน ประโยชน์ทั่วไปอยู่ที่ไหนก็เป็นผู้มีประโยชน์ มันจะเข้าใจไง มันจะเป็นผู้ที่มีความสุข ความสุขนะ คือการให้ โดยที่ไม่หวังอะไร ในการแผ่เมตตาบันทึกบุญไปเรื่อยๆเนี่ย เห็นใครมีความทุกข์เนี่ยสามารถเห็นเราเขาก็มีความสุขแล้ว ในโดยเฉพาะวิญญาณที่มันเกาะมนุษย์มาเนี่ย พอเห็นเราเนี่ย มันก็มีความสุขแล้ววิญญาณก็ไปเกิดตามกรรมแล้ว เพราะเราเข้าใจในการแผ่ เข้าใจในการปรับ เข้าใจในการบันทึกเข้าใจในการอธิษฐาน อย่างนี้เกิดจากการสวดมนต์เนี่ย เพราะเองต้องเข้าใจว่าในอดีตนะ ครูบาอาจารย์หรือพวกฤาษีดาบสนะเขาไม่ได้หอบหนังสือไปด้วยหรอก เขาไปโดยคำภาวนาคำสวดมนต์นี่แหละท่านว่า คำสองคำหรือคำไม่กี่คำเนี่ยนะทำให้เขามีฤทธิ์ ทำให้เขารู้ได้เรื่องสามโลกธาตุนู่นนะ ไม่ใช่มีอะไรอยู่ที่บทสวดนี่แหละท่านว่า มันอยู่ที่พุทธังธัมมังสังฆังนั่นแหละอยู่ที่ ไตรสรณคมนั่นแหละท่านว่า พระพุทธเจ้าแต่ละองค์อะเวลาท่านไปท่านก็เอาอะไรไปไม่ได้ เอาไปแต่ความรู้สึก ท่านยังทิ้งไว้อยู่ในโลกนี้เลย เพราะฉะนั้นเราปรารถนาอะไร กระแสจิตเรากับคลื่นเหล่านั้นก็เป็นกระแสเดียวกัน อยู่ที่ความปรารถนา เราก็ตามรอยท่านไป ตามความรู้สึกไปเรื่อยๆเลยนะ ไหนๆก็เกิดตายอยู่แล้วท่านบอกก็ฝึกไปด้วย ไม่ใช่ไปฝึกกรรมฐานจะไปที่วัดไม่ใช่ ที่บ้านเรานะ ตามถนนหนทางไปไหนก็ฝึกไปเรื่อยๆนะมันจะได้เกิดความเคยชินอย่างที่ถามนี่แหละ มันง่ายๆอ่ะ ใช่ไหม กินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนอะไรก็สวดไปดิ นึกถึงพระไงนึกถึงพระก็สวดไปห่างไปนั่นก็เกิดความเคยชิน อันตรายในชีวิตก็ไม่มีแล้ว โรคก็น้อยแก่ช้าอายุยืนเป็นปกติ เวลาไปก็ง่าย บังคับทิศทางในการเกิดเกิดตายตาย มันไม่ใช่ยากอะไร ไม่ได้ยากอย่างที่เขา ศาสนาพุทธท่านสอนตามสภาพของความเป็นจริง จริงฮะจริงโดยตา คือรูป จริงโดยนามธรรม คือจิตสัมผัสความรู้สึก อย่างที่สอนตอนต้นนะเวลากราบพระ ถ้าเราถวายชีวิตมองภาพท่านบ่อยๆเนี่ย เราก็โทรจิต กับพระทุกองค์ได้พระพุทธรูปนะทุกองค์นะ รูปนะ สัมผัสได้นะฮะ แม้แต่พระ นะก็ยังสัมผัสได้ ตอนที่หลวงตาลาหลวงปู่หลวงพ่อไปเนี่ย ท่านยังบอกไว้ท่านให้รูปท่านอย่างแค่เนี้ย เองอยากรู้เรื่องอะไรสามโลกธาตุให้ถามพระองค์นี้ เราจะถามยังไงอ่ะ เราก็นึกถึงท่านบ่อยๆอ่ะ นึกถึงท่านบ่อยๆอยู่ที่ท่านบ่อยๆ สายใยจิตเรากับ พลังงานท่านมันเชื่อมกันนะ ใช่ไหม เหมือนคนเรียนอาคมในอดีตนะท่านว่า คงกระพันชาตรีนะ จิตกับอาคมมันต้องอยู่ด้วยกัน มันจึงใช้ประโยชน์ได้ เหมือนกันคำภาวนาเหมือนกันท่านว่าคำสวดมนต์เนี่ยถ้าจิตอยู่ในคำสวด เป็นเนื้อเดียวกันนะถ้าเองสวดพุทโธนะเองอยู่กับพุทโธได้ถึงเมื่อไหร่เองก็ไม่เกิด นั่นแหละเหมือนกันนั่นแหละท่านบอก เพราะฉะนั้นถ้าเองอยู่กับจักรพรรดิเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันเมื่อไหร่เนี่ย เองก็มีบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ เพราะท่านอยู่ในโลกนะท่านไม่ได้ไปไหน พลังงานยังอยู่เลย เอามาใช้ประโยชน์ได้ทั้งทางโลกและทางธรรม เพราะเรายังต้องเวียนว่ายตายเกิด เราต้อง กินนะ ต้องกินต้องนอนต้องอะไรอยู่นะ <laughs> เราไม่ใช่จิตอย่างเดียวเรามีธาตุด้วยเรายังไม่ตาย เราต้องบำรุงธาตุแล้วบำรุงจิต มันก็ไปควบคู่กันไปนั่นแหละ เพราะฉะนั้นการเวียนว่ายตายเกิดมันก็เป็นปกติไม่จะไปกลัวอะไร ถ้าฝึกไปนานๆเข้ามันไม่กลัวหรอก มันไม่ตื่นเต้นเลยท่านบอก เนี่ยมองแบบธรรมชาติเลยใช่ไหม มันจะใหญ่ขนาดไหนจะรวยยากดีมีจนขนาดไหน มันเท่ากัน เท่ากันนะฮะ ป่วยก็เท่ากันเจ็บก็เท่ากันเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกัน เราก็เลยมองเป็นธรรมชาติ เราก็เลยไม่ติดมีทุกข์เราก็เข้าใจ มีสุขเราก็ไม่ติด ได้เวลาแล้วนะสวดแล้ว